ฟันคุดแบบนี้คุณหมอวางแผนการรักษายังไงมาฟังกันเลย
คุณมันนอนอยู่แบบนี้เราดูบริเวณปลายรากนะครับ จะเห็นว่ามันโค้งแบบนี้เห็นไหมเห็นมันโค้งงอไหมตรงนี้การที่รากฟันมันโค้งงอแบบนี้นะครับ เป็นไปได้ว่ามันจะหัก นะครับ เพราะมันงอนึกออกไหมเหมือนมันเป็นตะขออะเวลาหมอดึงออกมันก็อาจจะหักได้ตรงปลายๆนะครับ ถ้าตรงปลายๆเล็กๆ ตรงนี้มันหักนะครับ ถ้ามันเล็กมากๆหมอจะปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้เอาออกนะครับ แต่ถ้ามันใหญ่นะครับ หมอจะพยายามเอาออกแหละนะครับ ไม่ต้องกังวล อย่างที่สองที่ต้องกังวลคือจะเห็นเป็นท่อตรงนี้ไหม เห็นเป็นท่อเส้นคู่ตรงนี้ไหม นะ อันนี้เขาเรียกว่าเส้นประสาทที่มาเลี้ยงบริเวณฟันกรามครึ่งหน้านะครับ ก็จะเห็นว่ารากฟันของเราเนี่ยไอ้ตะขอเนี่ยมันไปเกี่ยวพาดเข้ากับตัวท่อนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้เวลาที่หมอเอาฟันคุดซี่นี้ออกนะครับ มันอาจจะทำอันตรายต่อเส้นประสาทเส้นนี้ก็ได้ ถ้าทำอันตรายต่อเส้นประสาทเส้นนี้จะทำให้เราเกิดอาการชาหลังจากที่ผ่า อาการชาในที่นี้คือแตะหรือสัมผัสโดนเนี่ยจะรู้สึกน้อยลงเฉยๆ แต่ไม่ใช่ชาแบบปากเบี้ยวน้ำลายยืดน้ำลายไหลอะไรอย่างนั้นไม่ใช่เนาะนะครับ เรายังฟังก์ชันทุกอย่างได้ปกติ ยิ้มหัวเราะรับรสพูดทำทุกอย่างได้เหมือนเดิมเลย โอกาสการเกิดในเคสของเราค่อนข้างสูง นะครับ ค่อนข้างสูงเลยเท่าที่หมอดูเนี่ยนะครับ โอกาสสูงมากๆที่จะเกิดอาการชาหลังจากที่ผ่านะครับ